สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกหกนะครับ วันนี้วันดีนะครับเช้าวันหวยออกนะครับเนาะ วันนี้ขอ เอฟ ซี ทางช่องทุกคน ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับวันนี้ขอได้เฮดังๆนะครับเนาะสี่โมงเย็นวันนี้ ขอได้กินลาบ เป็ดต้มไก่ชาบูหมูกระทะกันทุกคนนะครับ เฮงๆรวยกันทุกคนนะครับเนาะ ซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอเฮงๆรวยๆ เช้าวันหวยออกวันนี้ บ่าวสารคามย้ำเตือนตัวเลขของบ่าวสารคามนะครับว่ามีตัวไหนซื้อหนักตัวไหนซื้อตัวไหนซื้อเบาประมาณนี้นะครับเนาะ เริ่มต้นที่เลขของบ่าวสารคามนะครับเนาะเลข ไปที่เลขฝันก่อนนะครับเลขฝันบ่าวสารคาม ฝันดีมากนะครับงวดนี้ฝันดีมากมีแต่งานกินเลี้ยงรื่นเริงทั้งนั้นนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ มีความสุขมาก ธรรมดาตามหลักถ้าฝันอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ งวดนี้มีเฮแน่นอนนะครับ งวดนี้ ฝันดีมาก ความฝันเลขที่ได้มานะครับ หกหนึ่งเก้านะครับคอเลขฝันจะให้ติดไปมั่งนะครับเนาะห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่นะครับเนาะจะให้ติดไปมั่งสำหรับคอเลขฝันนะครับ แต่ที่ผ่านมาฝันอาจจะไม่แม่นนะครับเนาะ เที่ยวนี้ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะฟุกเข้าก็ได้นะครับเนาะ หกหนึ่งเก้านะครับ ฝันได้หกหนึ่งเก้า ตัดจับคู่ตัดเล่นด้วยนะครับเนาะก็มีหกหนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้านะครับ ตัดไว้นะครับเนาะ เลขเก้าก็เลขเดือนดีนะครับแต่จะมาล่างมาบนเราก็ไม่รู้นะครับเนาะ ใครชอบเลขฝันคอเลขฝันไม่น่ารอบไม่น่าพลาดนะครับน่าจะติดไปมั่งนะครับเนาะ บ่าวสารคามจัดอยู่แล้วนะครับเลขบ่าวสารคามเองก็อย่างที่เคยบอกนะครับบ่าวสารคามไม่ซื้อเลขคนอื่นนะครับเนาะ ซื้อแต่ของตัวเองนะครับงบน้อยนะครับเนาะของตัวเองก็หมดไปเยอะแล้ว เน้นของตัวเองนะครับเนาะ แล้วก็มาที่เลขคำนวณนะครับของตัวเองครับทีนี้ เลขคำนวณตัวเองกับเลขฝันคนละอย่างเลยนะครับเนาะคนละอย่าง งวดนี้บ่าวสารคามให้มา <coughs> บนล่างนะครับแต่เน้นที่บนนะครับ งวดนี้บ่าวสารคามค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะงวดนี้ว่า บนล่างไม่ศูนย์ก็หนึ่งมาให้เห็นแน่นอนนะครับศูนย์กับหนึ่ง ตัวประกบจะเป็นตัวไหนอันนี้ไม่รู้นะครับเนาะ แต่ถ้ามาตรงที่เราคาดไว้ก็เต็มเต็มนะครับ เต็มเต็ม ค่อนข้างมั่นใจว่าศูนย์ กับหนึ่งบนล่างมีให้เห็นแน่นอนเพื่อเพื่อมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเนาะค่อนข้างมั่นใจ ของบ่าวสารคามศูนย์สามนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เป็นตัวเน้นเลยนะครับ ตัวเน้นเลย เน้นหนักๆไปที่ศูนย์สามกับศูนย์ห้านะครับเนาะ สี่ก็เหมือนกันครับเนาะแต่หนักสุดก็คือศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าค่อนข้างจะหนักกว่าศูนย์สามอยู่นิดนึงนะครับเนาะศูนย์ห้า <laughs> แล้วก็ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับกดลองลงไป แต่บ่าวสารคามซื้อหมดนะครับแต่พูดมาตัวเน้นเฉยๆขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับตัวเน้นเลย ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าใครงบน้อยบ่าวสารคามขอเม็ดเดียวได้ไหม อาจจะตามหลายสำนักนะครับเนาะก็เข้าใจ มีแนวทางหลายๆสำนักให้เลือกนะครับเนาะ ขอบ่าวสารคามเม็ดเดียวเลย มีตัวไหนก็ศูนย์ห้านะครับจัดไปเลย ศูนย์ห้า ห้าศูนย์กลับไปด้วยนะครับกลับกลับไปด้วยเน้นไปที่บนนะครับล่างก็ธรรมดานะครับเนาะที่บ่าวสารคามจัดหนักอยู่แล้วนะครับเนาะ บนล่างแต่เน้นไปที่บนนะครับเน้นบนเลย ศูนย์เจ็ด ชุดรองก็ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับ ก็ตัวกันก็ศูนย์หก หนึ่งหกนะครับถ้าศูนย์สี่ศูนย์ถ้าศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าไม่มา กับศูนย์เจ็ดนะครับน่าจะเป็นศูนย์หกแทนที่ไว้ที่ตั้งไว้เป็นตัวกันนะครับเนาะ ถ้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าไม่มาก็จะเป็นหนึ่งหกแทนประมาณนี้สาเหตุที่กันศูนย์ หก หนึ่งหกนะครับชอบแนวทางบ่าวสารคามก็ก็ แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ ก็มาที่ ชุดสามตัวบนนะครับสามตัวบนหลักร้อยงวดนี้คาดว่าเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่ชนกันเยอะที่สุดคือแปดกับหกนะครับ แปดกับหกแต่ถ้าไม่ใช่แปดกับหกไม่ใช่เลขคู่นะครับถ้าเป็นเลขคี่โผล่ขึ้นมาถ้าผิดพลาดนะครับ บ่าวสารคามคาดว่าจะเป็นเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับเนาะคาดว่าเป็นเลขเจ็ดตัวเดียว จับมาใส่ตัวไหนก็ใส่ตัวเน้นที่ผมเน้นให้เลยนะครับคือแปดศูนย์สาม แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้านะครับ เป็นตัวเน้นเลยชอบที่สุดเลย แล้วก็มาหกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้านะครับ แต่ถ้าเลขแปดเลขหกไม่ทำงาน คาดการผิดถ้าเป็นเลขคี่ก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้านะครับ เจ็ดศูนย์สามก็เคยออกนะครับถ้าใครจำได้แปดศูนย์สามก็เคยออกนะครับหกศูนย์ห้าก็เหมือนกัน เราเคยได้ตัวมาแล้วนะครับงวดหกศูนย์ห้างวดนั้นออกศูนย์ห้าเต็มๆนะครับเนาะแต่เราให้ไปห้าหกศูนย์นะครับใครยังพอจำได้นะครับเนาะ แต่ถ้าใครบอกว่าเลขคี่ไม่มีแน่แน่นอนแอดเลขคู่แน่นอน ตัดเจ็ดได้เลยก็ตัดแล้วแต่นะครับเนาะ ถ้าตัดอยากให้เอาเลขสองมาใส่แทนนะครับถ้าตัด อยากจะเอาเลขสองมาใส่แทนก็คือสองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้าประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครตัด ก็ มาที่เลข ชนกันเยอะที่สุดนะครับทีนี้ชนกันเยอะที่สุดในช่องบ่าวสารคามนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกเทียนทุกอาจารย์ให้แนวทางมานะครับเนาะ ชนกันเยอะที่สุดคืองวดนี้เกินความคาดหมายนะครับเนาะสำหรับตัวบ่าวสารคามเอง คือห้าหนึ่งนะครับเยอะที่สุดเลย ห้าหนึ่งกลับไปด้วยนะครับเนาะกลับไปด้วยห้าหนึ่ง คู่เดียวเลยนะครับคู่เดียวเลยชนกันเยอะที่สุดเกินความคาดหมายมากบ่าวสารคามนะครับเนาะ ชนกันเยอะที่สุดอันดับสองมีสามคู่นะครับก็คือสามศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเก้านะครับ สามศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเก้าชนกันเยอะที่สุดอันดับสองนะครับสามคู่ อันดับสามไม่เอามานะครับเนาะแค่นี้ก็พอ แต่อันดับหนึ่งนะครับบ่าวสารคามค่อนข้าง เกินความคาดหมายนะครับเนาะไม่คิดว่าห้าหนึ่ง จะชนกันเยอะที่สุดกลับไปด้วยนะครับขอร้องให้กลับไปด้วยเพื่อเข้าตำรานะครับเนาะซื้อไม่กลับตับแตกประมาณนี้ ขอบถ้วนนะครับวันนี้งบครบถ้วนสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับสำหรับบ่าวสารคามมานำมาเสนอนะครับเนาะงวดนี้ ที่จะซื้อวันนี้นะครับเนาะแนวทางบ่าวสารคาม ใครชอบบนบ่าวสารคามก็จัดได้เลยนะครับวันนี้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ เลขชนกันเยอะที่สุดงวดนี้คู่เดียวนะครับที่ผ่านมาไม่เข้านะครับเนาะจับคู่ชนกันไม่เข้างวดนี้ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เต็มๆก็ได้นะครับเนาะหรือใครใครชอบเลขฝันก็ไปที่เลขฝันนะครับของบ่าวสารคาม หกหนึ่งเก้านะครับเลขฝันใครชอบก็จัดได้เลยตัดจับคู่ไว้ด้วยไว้ด้วยนะครับเนาะ หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเนาะเลขเก้าก็เดินดีนะครับแต่วันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ศูนย์กับหนึ่งมีให้เห็นแน่นอนบนล่างนะครับถ้าไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดมีให้เห็นแน่นอน ศูนย์กับหนึ่ง เผื่อๆมีให้เห็นทั้งบนทั้งล่างนะครับเผื่อๆนะครับเนาะ ค่อนข้างมั่นใจงวดนี้มั่นใจลึกๆนะครับ ใครงบน้อยก็ศูนย์ห้าเม็ดเดียวไปเลยนะครับถ้าใครตามทางบ่าวสารคาม ก็ท้ายคลิปนะครับขอทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ สี่โมงเย็นขอให้ทุกคนได้รับข่าวดีนะครับเนาะ ข่าวดีได้เฮดังๆนะครับเนาะ ได้เงินเที่ยวต้อนรับปีใหม่ หวังว่าห้ามเบิ้ลนะครับงวดนี้ห้ามเบิ้ลเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงนะครับห้ามเบิ้ล ห้ามเบิ้ลเบิ้ลมาสองงวดแล้วงวดนี้ห้ามเบิ้ลนะครับงวดนี้ ขอให้เข้าเลขของเราเต็มๆนะครับงวดนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคนเฮงรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ